2ราศีความรักปัญหาที่เคยเป็นเรื่องหนักอกจะได้รับการแก้ไขคลี่คลายความรักจะกลับมาดีดังเดิมคือราศีไหนจะใช้คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงกับหมอเจมดดวงเด็ดเด็ดดวงกัน,กน,กนค่ะราศีเมถุนความรัก้ทาทูไหนเคยมีปัญหาจุกจิกกวนใจกำลังจะได้รับการแก้ไขยังไม่ช้าราศีกรกฎความรักดูแลกันดีปัญหาหนักจะกลับกลายเป็นเบาเพราะทั้งสองคนช่วยกันแกน้เช็คด,ดวงความรักทั้ 12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกิดไลค์กิดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือที่ทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวงเช็คดวงแม่นๆกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง10คำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665